สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางฮานอยนะคะ ให้เด่นหก มาอยู่เฉพาะกิจนะคะหกสองนะคะ สามหนึ่งหลุดนะคะ ตัววิ่งสามมา เก้าศูนย์หลุดหกศูนย์ก็หลุดให้เด่นหกแอดมินเจาะไม่เข้าเสียดาย เก้าหกก็หลุดนะคะห้าเจ็ด สองสี่ก็หลุดโอศูนย์หนึ่งหลุดมาแต่เฉพาะกิจนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ แอดมินให้ตัวเลขน้อยมากนะคะโอกาสเข้ายากโอกาสหลุดมีเยอะนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีหนึ่ง หก สอง สี่ เจ็ด ห้านะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ หกกับหนึ่งนะคะหกหนึ่งตามได้นะคะหกหนึ่ง เด่นนะคะหกหนึ่ง หกหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งไม่เด่นแต่หกหนึ่งนี่เด่นนะคะ แอดมินคำนวณได้นะคะ สำหรับเด่นหกนะคะก็จะมี หกศูนย์ หกสอง หกห้านะคะ สำหรับเด่นหนึ่งนะคะก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดนะคะ นี่ตามได้นะคะ เก้าสอง เก้าห้า สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น สองแปด สี่สอง แล้วก็สามสองนะคะ กันเบิ้ลนะคะก็จะมี หกหก สามสาม แปดแปดนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นหกหนึ่งหนึ่งหกคู่นี้นะคะ แล้วก็จะเป็นหกสองสองหก หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ สี่สองสองสี่นะคะเดี๋ยวแถมให้คู่หนึ่งสามศูนย์นะคะ แถมนะคะ แล้วก็จะเป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่ง จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า